มันน่ามีตัวมากครับเนี่ยมันต้องออกกัดครับ อยู่ครับ โอ้ย นี่ครับ ถ้ามันวิ่งออกมากัดครับ อยู่แน่นอนครับ งัดแรงๆเลยครับตัวนี้สะบัดหลุดเลยครับ Hunter New Ghost Tail คันที่ใช้จะเป็นคัน Nemesis พัดนะครับสาย PE 2 โคนอสพัดครับ สุดยอดครับ มันอยู่หน้าท่อเนี่ยมันออกมาเลยครับวิ่งออกมาใส่เลยครับ ฝากด้วยครับ Hunter New Ghost Tail ครับ ตีเลาะเลาะเลาะตามหน้าท่อชายหญ้ามีตัววิ่งใส่แน่นอนครับ